สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ เกี่ยวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นเรื่องของการย้ายการรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีขั้นตอนวิธีการอย่างไร ซึ่งเป็นคู่มือ ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้จัดทำคู่มือเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายการรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ในกรณีที่ท้องถิ่นมีความประสงค์ หรือมีความจำเป็นจะต้องย้าย รวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัด ให้คณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พิจารณาเหตุผลความจำเป็นในการย้ายนะครับ จะต้องมีเหตุผลนะครับว่าทำไมจึงจะต้องย้าย หรือรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และให้หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เสนอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นสังกัด เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง จัดเวทีประชาคม เพื่อสำรวจความต้องการ ความคิดเห็นของชุมชน และมติที่ต้องการในพื้นที่หรือตำบลเดิม สอง จัดทำแผนการย้ายรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยกำหนดวันย้ายรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ชัดเจน ขั้นตอนที่สาม คณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนำเรื่องเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อให้ผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาเสนอขอความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่น ขั้นตอนที่สี่ จัดทำประกาศย้ายรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เมื่อสภาท้องถิ่นให้ความเห็นชอบในการย้ายรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเรียบร้อยแล้ว ห้า กรณีรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พิจารณาคัดเลือกหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจากศูนย์ที่ย้ายรวม เพื่อมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ได้รวมศูนย์แล้ว ขั้นตอนที่หกนะครับ รายงานการย้ายการรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยส่งเอกสารมติที่ประชุมสำรวจความคิดเห็นของชุมชน มติที่ประชุมสภาท้องถิ่น ประกาศการย้ายรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนเด็กและจำนวนบุคลากรให้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นทราบนะครับ นี่คือในหกขั้นตอนเกี่ยวกับการย้ายการรวมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ